ละฉันทราคะแห่งสิ่งใด ก็คือการละซึ่งสิ่งนั้น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อไม่รู้ยิ่ง ไม่รู้รอบ ไม่คลายกำหนัด ไม่ละขาด ซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็ไม่ควรแก่ความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อรู้ยิ่ง เมื่อรู้รอบ เมื่อคลายกำหนัด เมื่อละขาด ซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็ควรแก่ความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละฉันทราคะในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณเสีย ด้วยการกระทำอย่างนี้ เป็นอันว่ารูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนั้น เป็นสิ่งที่เธอละขาดแล้ว มีรากอันขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้ว ให้ถึงความไม่มีอยู่ มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา